ครับ นี่โอ้ยบรรยากาศลมครับผมลมแรงมากเลยครับบรรยากาศ ลม นะครับ ตาม ทุ่งนาทุ่ง ครับผม มาเยี่ยมทุ่งนาครับผมพี่น้องครับกามื้อนี้ ครับผม ลมแห้งซะเหลือเกิน งานลงทง <laughs> คือเก่าพี่น้อง ทำตามหน้าที่ครับผม เพิ่งกลับจากตลาดก็มา ลงทุ่ง ครับผม บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เป็นวันอังคารนะครับเนาะสวัสดีทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดี เช้าวันอังคารนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเช้าพี่น้องก็4-5 โมงเช้าครับ ครับมื้อนี้ก็อากาศหนาวเนาะมันก็บ่ร้อนปานใดครับ ก็มีแดดแหน่ แต่ว่าก็ลมเย็นดีพี่น้อง ครับผมชมบรรยากาศทุ่งนา เด้อเขา ครับ มายามต่งพี่น้องลองเบิ่งได้บ่จักตัว เออมีตัวมันอยู่เด้อครับผม เห็นอยู่ ครับผม ในหนึ่งแต้มครับแต่ว่าแข็งแล้ว ลมนะครับลมมันบ่ มันบ่อยู่ในน้ำครับพี่น้อง มันบืนลงตรงแล้วมันก็เสร็จ ครับตอนนี้น้ำก็บ่ไหลเนาะครับมันก็บืนลงตรงแล้ว ก็ตัวแข็งพี่น้องปลาก็ได้ลมแห้งหลาย ครับผม ตอนนี้น้ำก็เขินเนาะน้ำบ่ไหลตรงเนาะ เป็นปลาบืนครับบืนน้ำหมอกครับ บืนแล้วก็ไปตายอยู่ในตรงครับผมแข็งแกร่เลย ครับผม ก็สภาพยังใช้ได้เนาะครับผม น่าจะ ตอนเมื่อคืนนี่ล่ะตอนเช้าๆนี่ล่ะ ครับผม ครับก็ชมบรรยากาศป่าเขาป่าน้ำ <laughs> เอามาปิ้งพี่น้อง ครับ เสร็จกองดองละ เขาทอกแล้วพี่น้องเอ้ยครับผม เขางามคักละปีนี้ ครับผม ก็เก็บบรรยากาศไปฝากเนาะพี่น้องเนาะ ทุกท่านครับ ฝากติดตามนี่เด้อครับคลิปในสนทนาครับเกิด บ่าวธนาเนาะครับผมครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เนี่ยต้นเขาพี่น้อง ม่านแล้ว แก้วแจ๊กแซก